Hey yo, excuse my Thai style. Let me show y'all how to slow it down like this. เหนื่อยทั้งปีเซ็งและทนเต็มทีถ้าให้ดีคืนนี้ต้องมีเมาเธออยากจะดื่มน้ำจันให้กับวันเบาๆให้ลืมความเหงาอันตรธานจะออกไปผับไหนดีที่ที่มีดนตรีและก็ไฟแสงสีเป็นพยานว่าถ้าเราจะดื่มทั้งทีใช่ว่าดื่มกันทั้งปีพวกเราคืนนี้ต้องมีฮา Everybody
เตรียมระวัง
Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้นิด Let's slow it down little more ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
เร็วไปเร็วไปช้าลง
บรรยากาศแสนดีเพื่อนก็เชียร์จังเลยคนมันเกรงใจก็คงต้องกินตามเคยอกหักทุกทีรู้ว่ามีแฟนใหม่ใครจะตกงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่วันตรุษสงกรานต์ข้างบ้านเชงเม้งตีละกาขึ้นเหล่าเต็งไปเปิดแบล็คขวดใหญ่ร่ำรวยเงินทองหรือว่ามองตาเค็มนั่งรถเมล์รถเบนซ์ก็เมาอ้วกทุกรายไปชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออกออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก
แต้มแรกครับ เช้านี้ กัดกบยางชักกี้ครับ สีดำเต็มปากครับ สุดยอดครับ กัดไม่โดนนะครับเมื่อกี้ ไซส์ดีเลย ข้องใจมึงมานานแล้ว
จนได้ฮะ
บอกด้วยจะดูก็แดกนะฮะ เดี๋ยว gripper ไปไหนอะไม่เป็นไรอันนี้แหละ ชะโดก็แดกนะครับ
สนุกนะไม่ค่อยอยากแทงหรอก แสบมือ
กบยางชักกี้สีดำครับ
คาปากเลยค่ะ
โดวัน
เอา gripper นะ อย่าจับ
ตกปลานิลซะหน่อย เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกัน ซีว่าจะได้ตัวไหม ยอดเลย
เพียน big size ครับ
ฝากไว้ด้วยครับลำระเบิด
ไอ้สัส
ลำฮีครับ
ลำฮีลำฮีลำฮีฮะ ยอด
สายหย่อนพอแล้ว โอ้ไปดิไปอย่ามาไปเลย เอายังอีก
โอ้โหรองเท้าสีขาว เข้ามา
สายหวานรู้แล้วรู้สูตรแล้วทีนี้
นี่ฮะนินไทยสวยๆสวย
ไซฮี